สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับในช่วงของ รีวิวของใช้มือสองนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับมีหลายคนที่เข้าไปศูนย์การค้าเข้าไปช้อปปิ้งหรือว่าไปซื้อของอะไรต่างๆแต่ว่าสำหรับผมก็ไปศูนย์การทิ้งนะครับแต่จริงๆแล้วจะบอกว่าเป็นการทิ้งก็ไม่ใช่นะฮะมีหลายคนที่พยายามสะสมของเก่าก็คือพยายามไปซื้อของมือสองมานั่นเองนะฮะมีหลายบ้านที่เขาทิ้งแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันหรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันเก่ามันจะเสื่อมและเขามีของใหม่มาที่จะทดแทนก็เลยขายเป็นของเก่านะครับเพราะฉะนั้นมีคนกลุ่มหนึ่งที่จะไปซื้อของเก่าพวกนี้มาแล้วก็สามารถนะครับบางสิ่งบางอย่างก็สามารถนำมาใช้ได้นะฮะก็ขายเป็นของมือสองไปแต่ว่าบางครั้งก็เมื่อใช้ไม่ได้ก็มีการ นะชำแหละแล้วก็เอาบางชิ้นส่วนนะฮะที่ถูกชำแหละอาจจะเป็นเหล็กคือแยกของนะครับแล้วก็ไปขายก็จะได้ราคาดีนั่นเองนะครับ แต่เราวันนี้เรามาดูกันนะครับว่าผมได้อะไรบ้างนะครับมารีวิวให้กับเพื่อนๆนะครับ N N N นี่เลยครับเพื่อนๆครับและนี่ก็คือ โซล่าเซลล์นะครับซึ่งเป็นแผง solar light นะครับ กำลังอยู่ที่สามสิบห้าวัตต์นะฮะในนี้มันเขียนเป็น ไอ พี หกสิบเจ็ดนะฮะก็อาจจะเป็นลักษณะของ ความแรงของไฟนั่นเองนะฮะหรือความสว่างของไฟก็เป็นสามสิบห้าวัตต์นะครับ วันนี้ผมได้ส่วนอะไรมานะครับก็ตอนนี้ไฟชาร์จเต็มเลยนะครับเมื่อกี้ผมเอาไป ตากแดดไว้นะฮะดูดูดูที่ตากแดดก็จะประมาณนี้ครับ ก็เนี่ย ก็เอามาอังแดดไว้แบบนี้ใส่ ใส่ ตะกร้าไม่ใช่ ใส่ ไอฝาครอบของพัดลมนะครับ ส่วนที่ผมได้มาก็คือมันแยกชิ้นกันนะครับผมคิดว่า คนคนที่เขาไปเก็บนะครับเขาเขาไปเก็บเนี่ย มันคงจะได้มา เป็นคนละครั้งกันนะครับอันนี้เป็นของเก่าเลยนะเพื่อนแผงตรงนี้เป็นแผงเก่าเลยนะฮะซึ่งไม่มีคู่นะครับนี่คือด้านหลังของมันก็ โทรมเลยนะฮะเก่าเป็นฝุ่นอันนี้ผมเพิ่งได้มาใหม่ๆนะครับไปถึงแผงตัวนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นอพอเราได้ได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆมันก็จะมีส่วนที่ต่อกันตรงนี้นะครับกับ หลอดไฟตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น อันนี้อันนี้จะออกมา ก็ใหม่นิดหนึ่งนะครับก็เหมือนนะแต่ว่าก็ยังเป็นของเก่านะฮะ เนี่ยเก่าไม่เก่าเพื่อนก็สังเกตดูครับนี่ <laughs> มีโคลนติดเลยนะครับ เก่ามากนะครับ ก็เอามาจาก นะเอามาจากที่เขาสะสมของเก่านั่นแหละนะฮะที่ผมไป ก็เพื่อนสังเกตดูนะฮะส่วนตรงนี้ถ้าเกิดเรา ตอนนี้มันชาร์จไฟก็เต็มละนะครับมีสี่จุด วันนี้แดดแรงพอสมควรนะฮะแดดแรงมากก็โอเคนะครับชาร์จตั้งแต่เมื่อเช้า ประมาณสัก แปดโมงนะครับ ก็ตรงนี้เพื่อนตรงนี้เป็นช่วงรอยต่อนะฮะถ้าเกิดเรา เปิดปุ๊บนี่ไฟก็จะออกฮะ นี่เออเราอาจจะไม่มองเห็นไฟแต่ว่าผมผม ให้เพื่อนสังเกตดูนี่นี่ มีไฟ มีไฟไหม มีไฟแน่นอนนะ อันนี้คือไฟออกนะฮะ ส่วนตรงนี้ถ้าเกิดเรา เสียบ นะฮะกลับเข้าไป นะฮะไฟก็จะ ดับ นะ ผมจะเสียบกันแป๊บหนึ่ง ต้องต้อง ต้องเอาให้ตรงรู ของมันที่จะเสียบนี่ฮะเพื่อนถ้าผมเสียบปุ๊บนี่คือไฟดับนะ อ่าถ้าเกิดผมถอดปุ๊บนี่คือไฟไฟสว่าง นะครับก็ลักษณะของ solar เซลล์ก็จะเป็นประมาณว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนะจะมีเซ็นเซอร์ครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะฮะมันจะเป็นเซ็นเซอร์ที่รับแสง ก็คือถ้าสมมติว่ามีแสงเนี่ยฮะ ไฟมันจะถูกตัดออกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมืดปุ๊บ นะฮะถ้าเกิดมันมืดปุ๊บนะฮะมันก็จะผมผมยกตัวอย่างว่าสมมติว่าอันนี้นะ ให้สังเกตดูนะครับส่วนตรงนี้ ตอนนี้มีไฟอยู่ถ้าเกิดผมคว่ำตรงนี้ลงไปจะเกิดอะไรขึ้นลองดูนะฮะ คว่ำไปปุ๊บ ไฟมานี่ไงเพื่อนนะครับไฟมาฮะ แก้แก้หมายความว่าถ้าเกิดมืดอะนะครับแสงไม่เข้าแผงโซล่าเซลล์ตรงนี้นะครับ มันก็จะมืดเลยนะถ้าผมเปิดออกมาแสงเข้าปุ๊บมันก็ปิดอ่ะประมาณนี้แหละครับหลักการง่ายๆซึ่ง solar เซลล์ก็จะใช้เซ็นเซอร์จะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ข้างในนะเห็นไหมเพื่อน นี่ก็ คว่ำ หงายแสงเข้า คว่ำ หงาย อันนี้ถ้าเกิดตอนนี้ถ้าเกิดไฟมันเต็มแล้วนะฮะถ้าเกิดอ่า นะเราก็สามารถเอาไปใช้ได้ในที่มืดๆได้เลยนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับแล้วนี่ก็ก็ เก่าไม่เก่าก็ดูสายไฟนะฮะ <laughs> สายไฟที่เอามาเชื่อมต่อก็ นี่ฮะเป็นของเก่าถามว่าราคาที่ผมได้มาถ้าเกิดเราไปซื้อในตามตลาดนะครับหรือว่าตาม ร้านค้าที่เป็นร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับผมคิดว่า สาม สิบห้า วัตต์เนี่ยนะครับ ราคาก็น่าจะตกอยู่ประมาณสักแปดร้อยกว่าบาท แปดร้อยถึงพันได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ หรือบางทีถ้าเกิดเราไปซื้อใน ร้านออนไลน์นะฮะช้อปปิ้งออนไลน์ก็อาจจะตกอยู่ประมาณสักสามร้อยกว่าบาท นะครับ ที่เขาเขียนเป็นนะครับราคาประมาณร้อยกว่าบาทนี่ผมคิดว่าน่ามันน่าจะไม่ใช่ของแท้นะครับ นะไม่ใช่ไม่ใช่ของแท้ แต่อันนี้ผมก็ใช้มาได้นานเหมือนกันนะครับได้ละนาน พอสมควร นะประมาณสัก หกเจ็ด วัน เนี่ยก็ก็ถือว่าโอเคอยู่นะมันใช้ได้เลยนะครับ ก็ตอนกลางคืนนี่เก็บไฟได้นะครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่เย็นจนถึงรุ่งเช้าเลยก็ว่าได้นะครับสามสิบห้าวัตต์ ความสว่างนี่ก็ พอดีเลยฮะ สำหรับ ท่านไหนที่ต้องการไฟไว้บนโต๊ะ นะครับบนโต๊ะอย่างเช่นโต๊ะทำงานอะไรอย่างเงี้ยฮะไฟแค่นี้สามสิบห้าวัตต์นี่ก็ถือว่าสว่างพอพอดีเลย นะครับแผง ความยาวของแผงก็ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะฮะผมคิดว่าประมาณหนึ่งฝ่ามือแบบนี้หรือเปล่านะครับเนี่ย นะฮะนิ้วกลาง นะครับ ขออนุญาตนะครับเพื่อนก็รองเท้านี่ฮะ ประมาณรองเท้านี่เลยนะฮะความยาวของมัน รองเท้านี่ก็จะเบอร์สี่สิบ นะครับเบอร์สี่สิบ ความยาวก็จะประมาณนี้นะฮะความกว้างก็ ความกว้างก็ไม่เยอะนะประมาณ ประมาณครึ่งหนึ่งของรองเท้านั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็น ก็เทียบให้ดูนะฮะเพื่อนก็จะได้เห็นถ้าเกิดเรามองอย่างนี้อาจจะไม่ชัดนะครับ นะครับแผงก็ไม่ใหญ่นะครับ ก็ให้แสงไฟได้นะครับพอสมควรนะครับ อ่าเมื่อกี้ยังไม่ได้เฉลยราคานะครับเพื่อนราคาที่ผมได้มาก็คือแค่หนึ่งร้อยบาทแค่นั้นเองนะครับเพื่อน นะครับทั้งสองชิ้นนี้ก็คือหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็น ถ้าคนไหนนะฮะที่ชอบใช้ของเก่านะฮะแล้วก็ชอบ เรื่องของการ อ่าเขาเรียกไงอ่ะเอาเอามาซ่อมหรือว่าเอามาใช้ได้พลุงพลังหน่อยหน่อยหนึ่งมันคือไม่ไม่อ่า เขาเรียกว่าไงครับมันไม่ สมประกอบหรือเปล่า <laughs> จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกนะฮะคือคือจริงๆแล้วมันไม่อยู่ในรูปของ ของใช้ที่แบบว่า อ่า เนี่ยก็จะมีการต่อพ่วงสายนะครับ แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคนไหนที่ชอบประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะใช้ สิ่งของพวกนี้ได้นะฮะ ก็แต่ว่ามันก็ เราก็สามารถที่จะไปให้ช่างนะเขา เขาเก็บสายไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ นิดนึงหรือว่าเราทำเองก็ได้นะฮะ ก็แค่ม้วนม้วนม้วนมันเก็บอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็ใช้ได้แล้วล่ะ มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ แผงโซล่าเซลล์นะครับ ความแรงของไฟนะฮะอยู่ที่ สามสิบห้า วัตต์นั่นเองครับ
เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆของใช้มือสองนะฮะที่ได้มาก็ถือว่าใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนท่านไหนที่อยากจะใช้นะครับ solar เซลล์นะวันนี้ผมก็อธิบายไว้ นะพอสมควรสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ไม่รู้จักนะเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ค่อยจะรู้วิธีการใช้ของแผงโซล่าเซลล์นะฮะก็วันนี้ก็น่าจะแบ่งปันให้เพื่อนได้บ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนครับบ๊ายบายครับ